นะคะน้องติ๊กถามถามมาบอกว่าสวัสดีค่ะโค้ชมีเรื่องอยากรบกวนขอความเห็นจากโค้ชพอดีว่าคือคุยกับผู้ชายฝรั่งคนหนึ่งแล้วคนเนี้ยอาชีพหน้าที่การงานดีมากเขาย้ายมาอยู่เมืองไทยแล้วก็ไม่เคยมีแฟนเป็นคนไทยมาก่อนเคยไปเจอกันครั้งหนึ่งนะคะเคยไปออกเดทครั้งหนึ่งแล้วก็ทุกอย่างเนี่ยราบรื่นไปด้วยดีมากเลยไม่มีอะไรเกินเลยนะคะน้องติ๊กก็บอกว่าติ๊กเนี่ยวางตัวแล้วก็แต่งตัวดีไม่โป๊ แล้วก็คุยกันเกือบทุกวันนะคะหลังจากออกเดทมาเขาก็คุยกันเกือบทุกวัน ผู้ชายเนี่ยนัดอยากเจออีกเอออยากเจอน้องติ๊กอีกแสดงว่านะคะเดทแรกเนี่ยแสดงว่าเขามีความประทับใจเขาบอกว่าหนุ่มฝอเนี่ยหนุ่มฝรั่งเนี่ยเขาก็อยากเจอติ๊กอีกค่ะโค้ชแต่ว่าติ๊กก็แอบมีความกังวล แอบมีความกังวลว่าถ้าต่อไปคบเขาเนี่ยเขาจะรับได้ไหมที่เราอะแอบมีรอยสักเออเพราะว่าเขาเนี่ยคือน้องติ๊กกังวลเพราะว่าหนุ่มฝรั่งคนนี้เขาอะเป็นถึงผู้บริหารเออเป็นถึงผู้บริหารแล้วก็แบบหน้าที่การงานพูดง่ายว่าเป็นหนุ่มฝรั่งโปรไฟล์ดีว่างั้นเถอะนะ น้องก็เลยแอบมีความกังวลใจนะคะก็เลยส่งข้อความเข้ามาปรึกษาโค้ชโฟนนะคะ ติ๊กเขาก็เลยติ๊กก็เลยบอกว่าติ๊กก็เลยสองจิตสองใจค่ะโค้ชไม่รู้ว่าคือแบบจะคบต่อดีไหมเพราะว่าแอบมีความกังวลนะว่าเขาอะจะรับเราได้ไหมที่เรามีรอยสักก่อนโค้ชจะแบบว่าแนะนำนะคะแนะนำน้องติ๊กนะคะ ก็โค้ชอยากจะบอกงี้นะคะว่าทุกคนสาวๆไม่ว่าจะเป็นมือเก่ามือใหม่ที่แชทมานานแล้วหรือว่าเพิ่งเริ่มแชทนะคะโค้ชโฟอยากจะเริ่มต้นด้วยอ่าด้วยเรื่องของแบบว่าด้วยเรื่องของ mindset ก่อนได้โปรหนุ่มฝรั่งโปรไฟล์ดีนะคะ สี่สิ่งที่โค้ชอยากจะบอกนะคะเอ๋ย คบกับฝรั่งนะคะต้องกล้าเปิดใจ อย่าเก็บความสงสัยนะคะอยากรู้อะไร ให้ถามอืมอย่าเก็บความสงสัยอยากรู้อะไรให้ถามนะคะการสื่อสารแบบตรงไปตรงมานะคะ กับฝรั่งเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเลยนะคะแล้วรู้ไหมคะว่ามันจะส่งผลกับความสัมพันธ์ของคุณน่ะตั้งแต่เริ่มต้นนะคะ ถ้าอยากได้ผู้ชายโปรไฟล์ดีนะคะ เปิดใจนะคะอย่าเก็บความสงสัยอยากรู้อะไรให้ถามแต่เดี๋ยวโค้ชจะมาบอกแนวทางในตอนท้ายโค้ชจะแนะนำน้องติ๊กนะคะแล้วก็ทุกๆคนเลยนะคะแนวทางวิธีการสื่อสารอย่างมีศิลปะสื่อสารอย่างผู้หญิงมีกึ๋นเปิดใจแบบคุยยังไงถามแบบไหนถามให้เราดูฉลาดถามให้เป็นผู้หญิงมีกึ๋นนะคะเดี๋ยวโค้ชจะมาบอกในตอนท้ายแล้วก็โค้ชเพราะว่าโค้ชรู้ว่าสิ่งนี้เป็นอุปสรรคกับสาวไทยมากเวลาที่คบกับฝรั่งเพราะว่าเราคนไทยอ่ะรวมถึงตัวโค้ชเองก็เคยเป็นอย่างนั้นอึดอัดใจอะไร มีความในใจอะไรเราจะไม่กล้าบอกเราจะไม่กล้าถามเราจะไม่กล้าพูดเราจะไม่กล้าเปิดใจเพราะว่ามันมีมันมี มันมีอุปสรรคในเรื่องหนึ่งเลยเราเป็นคนขี้เกรงใจ สองอุปสรรคทางด้านภาษาเรื่องภาษาไม่รู้ว่าจะพูดยังไงไม่รู้จะใช้คำไหน สุดท้ายมันก็เลยทำให้เราไม่พูดดีกว่าเดี๋ยวกลัวพูดไปพูดผิดอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันก็เป็นผลพวงทำให้เราแบบว่าเพราะเราไม่กล้าถามเราไม่กล้าบอกอะไรเราก็ไม่ได้ในสิ่งที่เราต้องการเลยนะคะไปอย่างรวดเร็วคือเราต้องเป็นคนนะคะกล้าเปิดเผยแล้วก็บอกความเป็นตัวเรา ให้เขารู้นะคะบอกความเป็นตัวเราให้เขารู้นะ เดี๋ยวมีวิธีการบอกการพูดการคุยยังไงนะคะเดี๋ยวโค้ชจะบอกโค้ชจะแนะนำนะคะสิ่งสำคัญเลยอ่ะยิ่งเป็นความสัมพันธ์นะคะเมื่อเริ่มต้นถ้ามันเริ่มต้นด้วยดีนะคะเรายิ่งจะต้องเป็นคนที่มีความชัดเจนแล้วก็รู้รู้วิธีการที่จะ present ที่จะบอกความเป็นตัวตนของเรานะคะสามเลยนะคะกล้าถามความต้องการของเขานะนะคะยิ่ง เราคบกับผู้ชายยิ่งถ้าถ้าเราเห็นว่าเขาคือเป็นแบบเป็นเป็นเอ่อหนุ่มนะคะฝรั่งที่เป็นผู้ใหญ่แล้วนะคะที่มีหน้าที่การงานที่ดีเป็นถึงระดับผู้บริหารนู่นนี่นั่นเนี่ยนะคะ มันไม่สำคัญนะคะมันไม่เกี่ยวว่าเราเนี่ยจะแบบว่าเราอาจจะแบบโปรไฟล์ไม่ได้ถึงเขาเราไม่ได้จบการศึกษาสูงเราไม่ได้เป็นผู้หญิงที่แบบว่ามาจากพื้นฐานครอบครัวที่ดีอะไรบอกได้เลยว่าสิ่งนั้นไม่สำคัญนะคะสิ่งสำคัญที่สุดถ้าคุณอยากได้ผู้ชายที่โปรไฟล์ดี จริตและจิตวิทยาในการสื่อสารคือ key สำคัญ ที่จะทำให้คุณได้ทุกอย่าง นะคะอ่าโอเคนะเดี๋ยวโค้ชจะบอกนะคะ เปิดเผยและบอกความเป็นเราแล้วที่สำคัญคือกล้าถามความต้องการของเขานะคะเพราะว่ารู้เขารู้เรานะคะรบร้อยครั้งชนะร้อยครั้งในเรื่องของความสัมพันธ์ก็เช่นกันถ้ายิ่งคุณรู้จักตัวเขามากเท่าไหร่ นะคะมันจะทำให้คุณคือได้ใจเขาอะมีโอกาสที่จะได้ใจและพัฒนาความสัมพันธ์ได้ไวได้เร็วมากขึ้นเท่านั้นเมื่อกล้ากล้าถามความต้องการของเขาแล้วทีนี้ให้เรากล้าบอกความต้องการของเราคือข้อที่สี่นะคะ กล้าบอกความต้องการว่าเราต้องการอะไรเราชอบแบบไหนเราไม่ชอบอะไรนะคะพูดง่ายๆเอาสรุปง่ายๆเลยว่าถ้าอยากได้ผู้ชายโปรไฟล์ดี นะคะ คือให้เรากล้าที่จะนะคะเปิดเผย กล้าที่จะเปิดเผยความเป็นตัวตนของเรากล้าที่จะบอกความต้องการของเราแล้วกล้าที่จะถามในสิ่งที่เราสงสัยกล้าที่จะถามความต้องการที่แท้จริงของเขาแล้วมันจะทำให้เราได้ในสิ่งที่เราอยากได้เราจะไม่เสียเวลากับคนที่ไม่ใช่กับอะไรที่มันไม่ใช่นะคะนะทีเนี้ยเดี๋ยวโค้ชจะไปต่อโค้ชจะบอกวิธีการเริ่มต้นว่าแล้วเราจะบอกความต้องการของเรายังไงเราจะ มีแนวทางวิธีการเริ่มต้นเกริ่นเริ่มพูดแบบไหน อยากจะแนะนำนะคะว่า คือถ้าเราไม่อยากเสียเวลาแล้วเราอยากจะได้คนที่ใช่จริงๆนะคะ หนึ่งเลยคือคุณต้องถามนะคะ เราต้องเปิดใจถามเลยค่ะ เริ่มต้นเลยนะคะ ตั้งแต่ conversation แรกๆที่คุยกันเลย สิ่งที่โค้ชอยากจะแนะนำก็คือว่าให้คุณถามไปเลยตรงๆว่าผู้หญิงในอุดมคติของคุณน่ะเป็นแบบไหน อืมถามผู้หญิงในอุดมคติของคุณเป็นแบบไหน จุดเริ่มต้นมันคือคีย์มันคือกุญแจเลย ก็อย่างที่โค้ชบอกว่า ถ้าเรารู้ความต้องการของเขา มันก็ทำให้เราได้รู้ว่าเราจะเข้าหาเขาแบบไหน เราจะพูดแบบไหน อืมแล้วที่สำคัญที่สุดคือมันจะทำให้คุณไม่เสียเวลาไปกับคนที่มันไม่ใช่ เพราะถ้าผู้ชายคนนี้คือเขาแบบ ไม่ชอบผู้หญิงมีรอยสักอะนะคะ มันจะทำให้คุณไม่เสียเวลาเลยนะคะมันจะทำให้น้องติ๊กไม่เสียเวลาเลย ต้องถามเลยว่าผู้หญิงในอุดมคติของคุณเป็นแบบไหน อันนี้คือคือข้อที่หนึ่งคือข้อแรกนะคะ แต่ว่าอ่ะเดี๋ยวโค้ชบอกโค้ชลืมบอกการเกริ่นนำนะคะ ทุกคนเวลาจะพูดเวลาจะพูดจะคุยเรื่องสำคัญ จะถามคำถามอะไร ถ้าเราอยากจะเป็นผู้หญิงที่แบบว่าคือสื่อสารแบบผู้หญิงมีกึ๋นน่ะให้เรามีคำเกริ่นนำเสมอ เกริ่นนำก่อนที่จะพูดเรื่องอะไร ก่อนที่จะถามเรื่องอะไร ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินเรื่องอะไรก็ตามนะคะ คือเริ่มต้นน่ะด้วยการที่ว่า ฉันมีเรื่องสำคัญที่อยากจะคุยกับคุณ ฉันมีคำถามที่สำคัญอยากจะถามคุณได้ไหมคะ คุณไม่ไหม ถ้าฉันอยากจะถามคำถามที่มันดูจริงจัง ที่มันดูเป็นส่วนตัวส่วนตัวที่มันเป็น personal question อ่ะ คุณคุณจะว่าอะไรไหม ให้มีคำลักษณะเกริ่นนำแบบนี้ คำพูดลักษณะแบบนี้เนี่ยคือโค้ชมีเขียนแบบว่า แนะนำไว้ให้เยอะมากเลยในหนังสือคำถามชวนคิดพิชิตใจหนุ่มฝรั่ง แล้วในหนังสือเล่มนี้มีคำถามที่แบบลักษณะการพูดการคุยกับผู้ชายที่เป็นนักธุรกิจด้วยนะ เพราะว่าโค้ชมีมีแปลแล้วก็เรียบเรียงมาจากหนังสือเกี่ยวกับธุรกิจนะคะโค้ชอ่านหนังสือเกี่ยวกับพวก business อะไรพวกนั้นนะคะโค้ชก็เอามาแปลเอามา adapt อ่า ให้มันเข้ากับเรื่องของการแชทนะคะ ใครอยากรู้เนี่ยก็ก็ลองซื้อหนังสือเล่มนี้ไปคำถามชวนคิดพิชิตใจหนุ่มฝรั่ง อันนี้ไม่ได้อยากจะขายนะ แต่ว่าคือโค้ชไม่มีเวลาที่จะแบบมานั่งอธิบายบอกประโยคภาษาอังกฤษนะจะจะแนะนำให้พวกเราอ่ะพอที่จะมีไอเดียว่าเออจะเริ่มต้นยังไง เพราะว่าบางทีบางครั้งอ่ะเราเก่งภาษาอังกฤษแต่ว่าเรานึกไม่ออกว่าเออมันจะต้องมันต้องมีการเกริ่นนำก่อนเนาะโค้ชอะไรเงี้ยอืมเพราะว่าการเกริ่นนำก่อนที่เราจะถามเรื่องสำคัญเรื่องอะไรพวกนี้มันจะทำให้เราดูเป็นเป็นผู้หญิงที่แบบมีศิลปะในการพูดมีศิลปะในการสื่อสารนะคะ นะโอเคนะเกริ่นนำก่อนว่า คุณจะโอเคไหมคุณคะเพราะฉันนะมีเรื่องสำคัญที่อยากจะถามคุณ แต่ว่ามันเป็นคำถามที่อาจจะดูเป็นส่วนตัวนิดนึง คุณจะว่าอะไรไหมคะ ถ้าฉันจะขอถามเรื่องส่วนตัวกับคุณอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วทีนี้เราก็ถามต่อไปก็ก็ต่อด้วยคำถามที่เราอยากถามว่าผู้หญิงในอุดมคติของคุณเป็นแบบไหน นะคะ ทีเนี้ยอย่างเคสในของน้องติ๊กใช่ไหมเขาจะถามเรื่องเรื่องรอยสักใช่ไหมคะพอเขาตอบเรามาเราก็อาจจะพอรู้ถ้าแบบว่ามันไม่ได้แบบ มันไม่ได้มีเรื่องแบบว่าเขาไม่ได้บอกเราว่าเออผมชอบผู้หญิงมีรอยสักหรือไม่มีรอยสักอะไรเงี้ยเราก็ต่อแล้วก็ถามต่อเขาบอกว่าผู้หญิงในอุดมคติของผมเป็นแบบนั้นแบบนั้นแบบนี้อ่ะเราก็ที่พอที่จะรู้แล้วแหละว่าเออมันมีเค้าโครงแบบเป็นตัวฉันบ้างหรือเปล่า นะทุกคนเราก็พอเราถามเขาแล้วว่าผู้หญิงในอุดมคติของเขาเป็นแบบไหนใช่ไหมคะเขาตอบมาโน่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะต่อไปเราก็ถามต่อได้เลยว่าคุณคิดยังไงกับผู้หญิงที่มีรอยสัก คุณคิดยังไงกับผู้หญิงรอยมีผู้หญิงที่มีรอยสักนะคะ What do you think about a woman with tattoo นะคะว่าคือนะคะเราก็ถามเขาว่าเออคุณคิดยังไงกับผู้หญิงที่มีรอยสักเนาะอืมนะคะ ทีเนี้ย อันนี้มันก็เป็นคำถามที่เป็นเป็นคีย์เปิดได้แล้วแหละเปิดประตูแล้วว่าคือยังไงเราก็จะได้รู้แล้วว่าคือเขาคิดยังไงจริงๆจริงๆมันเป็นจริงๆมันไม่ใช่มันไม่ใช่ปัญหาใหญ่อะคือเหมือนที่โค้ชบอกว่าถ้าเรากล้าเปิดใจคือเราก็ถามไปเลยตรงๆอะค่ะว่าเขาคิดยังไงกับผู้หญิงที่มีรอยสักนะคะแล้วต่อไปเราก็ทีนี้พอเขาตอบมานู่นนี่นั่นแล้วอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะเราก็แบบคือคือคือ ก็เปิดใจบอกไปเลยว่าเออเออฉันน่ะมีรอยสักนะคุณรับได้ไหม เออแต่ทีนี้เดี๋ยวมันจะมีข้อสุดท้ายที่โค้ชจะแนะนำอีกอย่างหนึ่งแล้วมันจะทำให้คุณยิ่งดูแพงขึ้นต้องรอลุ้นแล้วแหละนะคะว่าคำตอบมันจะทำให้เราใจสั่น เขาจะรับได้หรือรับไม่ได้นะคะถ้าสมมุติโชคดีโค้ชก็ขอแบบขอเป็นกำลังใจให้น้องติ๊กนะคะว่าคือหนุ่มฝรั่งคนนี้คือเขาแบบไม่ได้มายกับรอยสักถ้าเราอ่ะเราก็จะแนะนำต่อนะคะทุกคนว่า แล้วก็เปิดใจบอกเขาไปว่าเออฉันมีรอยสักนะเออคุณรับได้ไหมสมมุติว่าเขาตอบว่าได้ผมไม่ผมไม่ได้มายเรื่องนั้นทีเนี้ยโค้ชจะบอกวิธีการเพิ่มเสน่ห์ให้กับคุณมากขึ้นนะคะให้ความเป็นผู้หญิงที่มีความเซ็กซี่มีรอยสักของเราอ่ะมันดูมีความ มีความแพงมีความเซ็กซี่มากขึ้นนะคะเล่า story นะคะเล่าเรื่องบอกเหตุผลบอกที่มาของรอยสักนั้นบอกที่มาว่าทำไมอะไรคือแรงบันดาลใจให้เราอะ สัก สิ่งนั้น บอกเหตุผลเขาว่าทำไมเราถึงสัก แล้วบอกความหมายของรอยสักที่เราสักเพราะว่าคนคนโค้ชเชื่อว่าคนที่คนที่สักอะ เขามักจะมีมี story มีแรงบันดาลใจแล้วก็มีที่ไปที่มาของรอยสักอะว่าทำไมเขาถึงสักโค้ชว่ามันมีเสน่ห์นะคะมันมีเสน่ห์ถ้าเราอะเพิ่มสิ่งนี้เข้าไปในการบอกเล่าว่า เนี่ยฉันสักผีเสื้อนะฉันเพราะเพราะอะไรเพราะเราชอบอะไรคือแรงบันดาลใจหรือว่ามันอาจจะเป็นสัญลักษณ์นู่นนี่นั่นด้วยความเชื่อแบบห้าแถวหกแถวอะไรของเราใช่ไหมคะเอ่อเราเชื่อเรื่องโชคเรื่องอะไรเงี้ย เราสามารถที่จะแบบเอาเรื่องราวเล็กๆเหล่านี้นะคะมาเล่าเรื่องนะคะเล่าเรื่องราวที่ไปที่มาของรอยสักนั้นนะคะบอกความสำคัญแล้วก็บอกความหมายของรอยสักนั้นนะว่า มันมันมีความหมายมันมีที่ไปที่มายังไงมันสำคัญยังไงกับเรานะคะการเล่าสิ่งนี้เห็นไหมคะว่าการเล่าเรื่องสุดท้ายมันก็มาจบที่การเล่าเรื่องว่าถ้าเราอยากแบบอยากเป็นผู้หญิงที่มีเสน่ห์อยากเป็นผู้หญิงที่แบบได้ใจ พูดแล้วให้มันสะกดใจอะเราต้องเล่าเรื่องเล่าสตอรี่ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกี่ยวกับชีวิตของเราอะ ถ้าเรารู้วิธีการเล่าเรื่องการบอกนะคะสิ่งเล็กๆบอกเหตุผลนะคะให้มันฟังดูแล้วมันแบบสะกดใจให้มันมีความหมายแม้กระทั่งเรื่องของรอยสักอะค่ะถ้าเราเอามาเล่าให้เขาฟังเขาจะเกิดความประทับใจแล้วเขาจะแบบมองเห็นความเป็นตัวตนของเราด้วยนะคะเขาจะมองเห็นตัวตนของเราด้วยว่าอ๋อที่เราสักเนี่ยเป็นมันมันเพราะอะไรมันมีความหมายอะไรยังไงกับเรานะคะสิ่งเหล่านี้มันก็จะทำให้แบบ หนุ่มฝรั่งเนี่ยคือเขาเขาเห็นตัวตนของเรามากขึ้นเขามองเห็นความเป็นเรามากขึ้นไอ้แค่เรื่องสตอรี่เรื่องรอยสักเรื่องอะไรอย่างเงี้ยมัน มันทำให้แบบมันทำให้คือหนุ่มฝรั่งเขาเห็นความเป็นตัวตนของเรามากขึ้น สิ่งที่เราพูดสิ่งที่เราบอกเรื่องราวสตอรี่กับรอยสักของเราเนี่ยมันจะสร้างความประทับใจนะคะบางทีบางครั้งเขาอาจจะแบบ บางทีบางครั้งเขาก็อาจจะแอบแบบอืมไม่ได้ไม่ได้ชอบไม่ได้ไม่ได้ชอบผู้หญิงที่มีรอยสักแต่บังเอิญบังเอิญว่าแบบสิ่งที่เราพูดอ่ะมันไปสะกดใจเขานะคะมันไปสะกดใจเขามันทำให้เขาประทับใจนะคะกับเหตุผลของเราว่าทำไมเราถึงสัก เขาประทับใจเกี่ยวกับสตอรี่กับที่ไปที่มาและเหตุผลของเราว่าทำไมเราถึงทำสิ่งนั้นนะคะมันมันอาจจะเปลี่ยนใจของเขาทำให้เขาแบบ มองข้ามเรื่องรอยสักไปเลยแต่ว่าสิ่งที่เขาเห็น คือเราอะสามารถพูดบอกให้เขาเห็นความเป็นตัวตนของเราแบบจิตใจของเราอะความเป็นเราอะมันไปทัชหัวใจของเขามันเลยทำให้เขาเปลี่ยนใจทำให้เขามองข้ามเรื่องของรอยสักไปเลยก็ได้เห็นไหมคะ เห็นไหมอันนี้คือสี่เทคนิคนะคะสี่วิธีสี่สิ่งที่โค้ชอยากจะแนะนำพวกเรานะคะว่านี่ก็เป็นวิธีการ แก้ปัญหานะคะก็หวังว่าคือมันจะเป็นคำแนะนำที่แบบอ่าเป็นประโยชน์กับน้องติ๊กแล้วก็เป็นประโยชน์กับสาวๆหลายๆคนนะคะอยากได้ยังไงก็ทักเข้ามาได้นะคะทักมาถามมาปรึกษาน้องพลอยได้ว่าเออหนูแชทอยู่ใน เลเวลนี้ภาษาเป็นประมาณนี้จะแบบ เหมาะกับหนังสือเล่มไหนคู่มือเล่มไหนอะไรเงี้ยเดี๋ยวน้องพลอยเขาจะแนะนำให้นะคะทุกคนขอบคุณมากนะแล้วเดี๋ยวเราไว้เจอกันในไลฟ์หน้านะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบาย